บทที่สี่นะคะ ตัวดำเนินการใน Python หรือว่า Operator ใน Python นั่นเอง ก็จากบทที่แล้วนะคะ พูดถึงเรื่องของ syntax หรือว่ากฎไวยากรณ์ที่ใช้ในการเขียน Python นะคะ มีอะไรกันบ้าง ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงตัวดำเนินการใน Python นะคะว่าใน Python เนี่ยมีตัวดำเนินการที่ใช้อะไรบ้างนะคะ ตัวดำเนินการคืออะไร ตัวดำเนินการก็คือเครื่องหมายที่ใช้ในการดำเนินการนะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นก็มาดูตรงนี้ดีกว่า กำหนดให้ a เท่ากับ สิบ และกำหนดให้ b เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นถ้า a บวก b เท่ากับ สิบสอง ตัวบวกเนี่ยแหละค่ะคือตัวดำเนินการ ก็คือตัวที่ทำให้ตัวแปรทั้งสองทำให้มีค่าออกมานะคะ ตัวดำเนินการใน Python เนี่ยก็แบ่งออกเป็น เจ็ด ประเภทด้วยกัน ก็จะมีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบ ทางตรรกะ กำหนดการ ระดับบิต สมาชิก แล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ แล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยก็จะอธิบายรายละเอียดกันนะคะ ตัวแรกเลยก็คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ จะมีบวกลบคูณหาร หารเอาเศษ แล้วก็ยกกำลัง แล้วก็หารปัดเศษทิ้ง ตัวดำเนินการเหล่านี้นะคะจะเห็นได้ตามทั่วไปเลยในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ก็จะมียากก็คือตรงตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ แล้วก็ยกกำลัง แล้วก็หารปัดเศษทิ้งนะคะ ก็ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นก็ลองมาดูในตัวอย่างนะคะ ก็กำหนดตัวแปรนะคะ เป็น var นะคะ underscore open operate นะคะ oper นะคะ เท่ากับ ห้าบวกสอง เพราะฉะนั้น print var oper ก็จะต้องได้เท่ากับ เจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดำเนินการ ก็ถ้าเป็นตัวหารแบบนี้ สอง หาร ห้า ได้ สอง นะคะ เศษของตัวนี้ก็จะต้องเท่ากับ หนึ่ง แต่ตัวนี้เนี่ยปัดเศษทิ้งก็จะเป็น สอง แต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือการหารเอาเศษ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับ หนึ่ง เพราะว่าแสดงเศษออกมานะคะ หรือว่าจะเป็นการยกกำลัง ก็เป็น ห้า ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะคะ นี่ก็คือตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ต่อไปเป็นตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ก็จะเช็คค่าทั้งสองข้างว่าเท่ากันหรือไม่ หรือว่าไม่เท่ากัน หรือว่ามากกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับนะคะ เป็นการเช็คค่าทั้งสองข้างว่าเป็นไปตามตัวดำเนินการนี้ไหมนะคะ ตัวอย่างนะคะ ก็คือกำหนดให้ var int เท่ากับ สิบ ถ้า var int ไม่เท่ากับ สิบ ให้ทำ เพราะฉะนั้นมันจะทำในส่วนนี้ไหมนะคะ ก็จะต้องไม่ทำนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย var int เนี่ยมันเท่ากับ สิบ แต่ถ้าสมมติว่าเท่ากับล่ะ มันจะเข้ามาทำในส่วนนี้ไหม ก็เข้ามาทำนะคะ เพราะว่า y in เนี่ยเท่ากับ สิบ นี่ก็จะเป็นตัวดำเนินการแบบเปรียบเทียบนะคะ ต่อไปเป็นตัวดำเนินการทางตรรกะ ตัวดำเนินการเหล่านี้นะคะ ค่าที่ได้ก็จะเป็น true หรือว่า false ก็คือเป็นค่าจริงหรือว่าเท็จนะคะ ก็จะมี and or แล้วก็ not นะคะ ก็จะและหรือไม่นะคะ ตัวอย่างก็ให้กำหนดตัวแปร สอง ตัวว่าเป็น สิบ และ ห้า นะคะ ก็ถ้า int หนึ่ง น้อยกว่า สิบ และ int สอง น้อยกว่า ห้า ให้ทำ แต่ในที่นี้มันเท่ากัน ก็ฉะนั้นก็ต้องเป็น fail นะคะ แบบนี้ให้ทั้งสองฝั่งมีค่าเป็น true ถึงจะทำนะคะ ก็คือ true และ true ค่อยทำ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่เท่า ก็คือไม่ทำ เพราะว่าและนอกจากจะเป็น or ตัวนี้นะคะ ถึงจะทำ เพราะว่าให้ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นที่เป็นจริงถึงจะเข้ามาทำในส่วนนี้นะคะ นี่ก็คือตัวดำเนินการแบบตรรกะ ต่อไปเป็นตัวดำเนินการแบบกำหนดค่า ก็จะมีเหมือนตัวดำเนินการคณิตศาสตร์เลย แค่เพิ่มเท่ากับเข้ามานะคะ จะทำลักษณะคล้ายๆเดิม แต่ว่าเป็นการเพิ่มค่าเข้าไปนะคะ ก็ตัวอย่างนี้ ก็ให้ a เท่ากับ สิบ b เท่ากับ สอง และ c เท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ a เท่ากับ c เพราะฉะนั้นตอนนี้ a ต้องเปลี่ยนเป็นเลข ห้า นะคะ แบบนี้ แต่ถ้าเราเป็นบวก ก็จะเท่ากับ สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่า a เท่ากับ a บวกด้วย c a บวก c ได้ สิบห้า เพราะฉะนั้นเป็นการยัดค่า เหมือนเป็นการย่นย่อตัวนี้ออกไปนะคะ เป็นการย่นย่อตัวนี้ออกไปเพื่อให้มีการเขียนที่ง่ายขึ้นนะคะ ลักษณะทั่วไปก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการยกกำลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเหมือนกับการยกกำลัง เป็นการกำหนดเป็นตัวนี้เป็นตัวดำเนินการแบบกำหนดค่านะคะ ต่อไปเป็นตัวดำเนินการสมาชิก หมายความว่ายังไง ก็คือเช็คว่าค่านี้มีค่าอยู่ในตัวแปรนี้จริงหรือไม่ ก็คืนค่าเป็น true และ false เหมือนกันนะคะ เหมือนกับตัวแปรแบบตรรกะ เอ้ย ตัวดำเนินการแบบตรรกะ นี้ก็เป็นการตั้งตัวแปร list หนึ่ง ขึ้นมานะคะ ตัวแปร list หนึ่ง เป็นตัวแปรที่กำหนดค่าได้มากกว่า หนึ่ง ค่า ก็จะมีตัว a b c ก็มีการเช็คนะคะว่าถ้า a เนี่ย in list หนึ่ง หมายความว่าถ้าตัว a อยู่ใน list หนึ่ง จริงให้ print true นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น true ออกมานะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็น z ตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ปริ้นเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีอยู่ในตัวแปร list หนึ่ง นะคะ หรือว่าถ้าเป็นตัวแปร a not in ตัวนี้ก็จะเป็นออกมาว่าเป็น fail เพราะว่า a เนี่ยอยู่ใน list หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรประเภท อันนี้ก็จะเป็นตัวดำเนินการแบบสมาชิกนะคะ ต่อไปเป็นตัวดำเนินการแบบตรวจสอบเงื่อนไขก็จะมี is และ is not นะคะ เป็นการเช็คค่าว่ามีค่านั้นอยู่ใน memory นี้หรือไม่ ก็คืนค่าเป็น true และ false เหมือนกันนะคะ แบบนี้ ให้ a เท่ากับ ยี่สิบ และ b เท่ากับ ยี่สิบ ถ้า a is b ให้ print true นะคะ ก็คือถ้ามี a อยู่ใน b เนี่ย ก็ให้ print ตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้เป็น สอง เพราะฉะนั้นที่ผลที่ได้ก็คือจะเป็น fail ตัวนี้นะคะ เพราะว่า a ไม่ได้อยู่ใน b เพราะว่า b มีค่าเท่ากับ สอง ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดำเนินการแบบเงื่อนไขนะคะ และสุดท้ายในเรื่องของตัวดำเนินการก็จะมาดูในเรื่องของลำดับความสำคัญนะคะ ก็จะเรียงตามลำดับความสำคัญดังนี้นะคะ ก็จะมียกกำลัง complement การบวกการลบนะคะ คูณหาร หารเอาเศษ หารปัดเศษ บวกลบ right shift left shift นะคะ and or แล้วก็ตัวดำเนินการแบบเปรียบเทียบ ตัวดำเนินการแบบกำหนดค่านะคะ แล้วก็ดำเนินการแบบตรวจสอบเงื่อนไข ตัวดำเนินการบอกสมาชิก แล้วก็ตัวดำเนินการทางตรรกะ แต่ลำดับความสำคัญที่สำคัญที่สุดเลยก็คือวงเล็บนะคะ หมายความว่าไม่ว่าจะตัวดำเนินการใดก็ตาม ถ้าอยู่ภายใต้วงเล็บแล้วจะเข้ามาทำเป็นอันดับแรกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ให้ A เท่ากับ ยี่สิบ B เท่ากับ สิบ และ C เท่ากับ ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ amount มีค่าเท่ากับ A บวก B คูณ C ก็ถ้าทั่วๆไป A เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็ B เท่ากับ สิบ แล้วก็คูณด้วย C ก็คือ ห้า ยี่สิบ บวก สิบ ก็คือ สามสิบ สามสิบ คูณ ห้า ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มาดูผลที่ได้นะคะ ได้ เจ็ดสิบ ทำไมถึงได้ เจ็ดสิบ ไม่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่า นะอันนี้คือลำดับความสำคัญนะคะ ลำดับความสำคัญก็คือคูณมีความสำคัญมากกว่าบวก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในโปรแกรมที่ทำจริงๆก็คือ สิบ คูณด้วย ห้า แล้วถึงจะมาบวกกับ ยี่สิบ นะคะ สิบ คูณ ห้า ได้ ห้าสิบ บวก ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ ตัวนี้นะคะ เป็นลำดับความสำคัญ เพราะฉะนั้นลำดับความสำคัญของตัว ดำเนินการหมายความว่าอะไร ก็คือเข้ามาทำก่อนนั่นเองนะคะ หรือถ้าให้ตัวนี้สำคัญที่สุดก็ได้เพียงเติมวงเล็บ อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ อันนี้ก็ต้องได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ถูกต้องด้วย แล้วก็เพราะว่าไม่ว่าจะตัวดำเนินการใด ถ้าอยู่ภายใต้วงเล็บ ตัวนั้นจะต้องสำคัญที่สุด หรือว่าตัวนั้นจะต้องวิ่งเข้ามาทำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะจบในส่วนของ ตัวดำเนินการนะคะ แล้วก็ในบทถัดไปเนี่ย เราจะมาพูดถึง การกำหนดตัวแปรนะคะ หรือว่าการ assignment